จริงๆถ้าผมคำนวณนะฮะก็คือเดือนมกราปี 2557 นะครับ
น่าจะได้
จะมีคนครบ 15 ปีเนี่ย
อืม
3,000 กว่าคน
ครับผม
คุณธเนศอาจจะเป็นหนึ่งในนั้น
3,000 กว่าคน ครับ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ายังไงแนะนำให้คุณธเนศไปที่สำนักงานประกันสังคมก่อนดีไหม
ครับขอตรวจดูหน่อยว่าขาดอีกกี่เดือน
ค่ะ
ถึงจะถึง180นะคะค่ะ
เออ
นะครับ
แล้วถ้าเกิดว่า
ถ้าผมไปประกันสังคมนี่ผมไปถามได้เลยใช่ไหมฮะ
ครับเอาบัตรประชาชนไปนะครับแล้วก็ไปถามเขา
ค่ะ ถามเขาเลยว่าอยากจะรู้ว่าจะครบ180เดือนเมื่อไหร่ คุณลุงจะได้ออก
ครับผม
ครับ
<laughs> จะได้รับเงินบำเหน็จมา
จะได้รับเงินบำนาญไปบำเหน็จบำนาญ
บำนาญค่ะบำเหน็จบำนาญ
ครับ
เพราะว่าผมนี่ตั้งแต่ผมอายุ60ผมก็ไม่ได้ไปรับเงินคืนด้วยผมก็ส่งต่อเลยผมไม่รู้ว่า
อืม
ครับ
ค่ะ
เห็นคนอื่นเขาไปรับเงินกันมาแล้วเขาถึงจะต่อมาตรา39นี่ผมพอออกจากงานมาผมทำงานมา17ปีทำงานมา17ปีผมก็
อืม
พอออกมาผมก็ส่งต่อไปเลย
ค่ะ ก็ยังไง
ผมก็ไม่ทราบว่าเขาไปรับเงินก้อนคืนกันได้ผมไม่ได้รับมา
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวรับเป็นทุกก้อนทุกเดือนทุกเดือนตลอดชีวิตได้เลยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ คุณธเนศทราบไหมคะว่าคนที่เข้ารับเงินไปก่อนเนี่ยบางทีเขาก็อิจฉาคือไม่รู้ว่าอ๋อ
ยังไงติด ค่ะ อื ม
อ๋อมีบำนาญด้วยเหรอ
ไม่รู้เนี่ย ลุงนี้เก็บไว้รับบำนาญดีกว่า
เออ
ค่ะ
บางคนก็อาจจะนึกโอ้โหอย่างเป็นอย่างคุณธเนศเนี่ยดีคือจะได้รับบำนาญไงไปรับเงินบำเหน็จมาแป๊บเดียวก็หมดแล้ว
ครับ ครับ
อืม
คือถ้ารับเงินก้อนมาเดี๋ยวไปใช้นู่นใช้นี่นะครับเดือนเดียวก็หมดแล้วอืม
ค่ะ
ครับผม
ครับ
ค่ะยังไงลองติดต่อสำนักงานประกันสังคมนะคะ
ครับผมสวัสดี
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับวันนี้สาย
บำนาญก็บอกอยู่แล้วมันน่าจะได้นาน
ครับ
<laughs> สายเยอะ
ค่ะ
นี่ยังมีหลังไมค์อีกนะคะ
ใช่
เอาเป็นว่ายังไงสายวันนี้น่าจะไม่ทันเดี๋ยวยกยอดไปวันพรุ่งนี้ก็ได้
ค่ะ
พรุ่งนี้คุณจะมาเหรอคุณรังสีมา
ค่ะ เอาเหรอพรุ่งนี้วันเสาร์
<laughs>
<laughs> อาทิตย์ต่อไปก็ได
อาทิตย์
ครับ
้
วันจันทร์
เอามาอีกสายหนึ่ง
อ่ะอีกสายดึงเหรอคะ
บอกมาเลยครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
สายหลุด
อ่า
นะฮะอย่างของคุณธเนศเนี่ย นะครับกรณีแบบ พอครบเนี่ยทางประกันสังคมเขาต้องแจ้งไหมครบ15ปีจ่าย 180 บางคนไม่มีใครแจ้งอย่างเงี้ย
หลายคนก็บอกว่าไม่มีใครบอกนะคะ
ถ้าหากว่าเราไม่ลาออก
ครับเอาเขาก็ไม่แจ้ง
อืม
ไม่แจ้ง แต่ถ้าเขาลาออกถ้าเราลาออกปุ๊บเนี่ยในเครื่องมันจะขึ้นมาเป็นตัว R
อ๋อเอาอยู่ๆเกิด ออกจากงานไป นะฮะแล้วก็ในตัวนายจ้างเนี่ยก็ไม่ได้ส่งเงินสมทบแล้วอันนี้ทางประกันสังคมจะแจ้ง
ค่ะนายจ้างก็จะต้องทำหลักฐานไปแจ้งว่าลูกจ้างคนนี้ออกแล้วค่ะ
ออกแล้ว
อืม
ประกันสังคมก็จะเปลี่ยนข้อมูล
ไม่ส่งเงินสมทบแล้ว
จาก A active เนี่ยมาเป็น R ใช่ไหมก็คือหมายความว่าคือไม่ได้ทำแล้ว
ค่ะ
ครับ
พอไม่ได้ทำเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาหนึ่งก็ประมาณเนี่ยพอเครื่องตรวจเสร็จปุ๊บมันก็จะ report เข้าไปเขาก็จะคำนวณเงินให้ว่าเงินบำเหน็จที่จะได้เท่าไหร่เขาก็จะแจ้งมาว่าเชิญให้ไปรับเงิน ค่ะ
อืมฮะ
เท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะจำนวนเท่าไหร่แล้วก็เราก็ถือเอกสารตัวเนี้ยไป
ค่ะ
ครับ
แต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าลูกจ้างไม่ลาออกนายจ้างไม่ทำออกเนี่ยทางเครื่องมันก็ไม่ทราบเนาะว่า
อืม
ออกแล้ว
ครับเพราะว่ามันเยอะคนมันเยอะเป็น
ค่ะ
คนมันเยอะค่ะเพราะว่าอัตโนมัติระบบอัตโนมัติมันจะทำงานเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าลาออกแล้วเนี่ยเครื่องถึงจะทำงานแล้วมันก็จะมีการกดคำนวณว่าคุณจะได้เงินบำเหน็จเท่าไหร่
ล้านใช่ไหมฮะ อืม ครับ
ค่ะ
เราก็เอาเงินตรงนั้นเนี่ยมาแจ้งยอดส่งไปบอกว่ามารับเงิน
อ
นะคะ
ื
อืม
ม
ทีนี้ ย้ายที่อยู่
ครับ
เออ
หาไม่เจอ
ไม่ได้อยู่ตามบัตรประชาชน ย้ายตามแฟนย้ายตามที่ทำงานต่างๆ
อืม หรือออกจากที่ทำงานกลับภูมิลำเนา ที่
ใช่ค่ะ
เออ
ตัวเองอยู่
ค่ะบางทีบัตรประชาชนนี้ก็อยู่ที่ภูมิลำเนาแ
ครับ
ค่ะ
ต่บางทีบางคนก็ไม่กลับภูมิลำเนา
อืม
<laughs> เพราะฉะนั้นหนังสือตรงนี้ก็มี
อาจจะไปต่างประเทศก็ได้
ใช่ค่ะก็เลยหากันไม่เจอ
ไปไม่ถึง
อืม
คราวนี้พอหากันไม่เจอเนี่ยในกฎหมายของเราก็บอกว่าถ้าครบเงินที่จะต้องไปรับสิทธิประโยชน์ใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นกรณี
ครับ ครับ
72 ชั่วโมง
อืม
มีใบเสร็จค้างไว้หรือกรณีจะเบิกใดๆก็ตามเนี่ยจะต้องมาขอรับ
ครับ
คืนภายใน1 ปี
ค่ะ
คราวนี้พออายุ55เสร็จปุ๊บเนี่ยหนังสือก็ไม่ได้รับนะเพราะว่าย้ายที่อยู่หรือมีเหตุ
อืมครับ ครับ ยังอยู่ไหมเงินยังตัวนี้ยังอยู่
เงินอยู่ 1 ปีรอท่าน1 ปี
1 ปีเอง
ค่ะถ้าเลย 1 ปีล่ะคะ
ค่ะ ขอรับไม่ได้
ขอรับไม่ได้ทำบุญเข้าเงินกองทุนไป
ทำบุญไปแล้วกัน
เพราะว่าในกฎหมายระบุไว้ว่าผู้ประกันตนเนี่ยจะต้องขอรับสิทธิประโยชน์ภายใน1 ปี
ค่ะ
ครับ
มีหลายเคสเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ตู่ก็เตือนเสมอว่าท่านผู้ประกันตนนะคะที่อายุสูงอายุแล้วเนี่ย
อืม ครับ
ค่ะ
ขี้ลืมบ่อยเนาะ
ครับ
เขียนไว้หน้ากระจกเลยช้าขึ้นมา2กระจกก็อายุ
อืม
อืม
55อย่าลืมติดต่อประกันสังคมนะ
หรือบอกญาติพี่น้องเอาไว้
บอกญาติเอาไว้ให้เตือนบางทีญาติก็ไม่ใช่เรื่องของตัวก็ลืมอีกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็คือสิ่งที่ต้องเตือนไว้พอเกินอายุ56ไปปุ๊บก็ไม่ได้รับเงิน
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับครับ
ตัวนี้นะคะ
อะสายสุดท้ายครับมาจาก
ค่ะ
เชิญค่ะ
จังหวัดปราจีนบุรีนะครับคุณสมปองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
เชิญครับ
เชิญค่ะ
ครับผม เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ปิดเสียงทีวีใช่ไหมคะ
ครับผม
<chuckles> เชิญค่ะ
ครับ ครับ พอดีผมส่งค่า ส่ง ค่าประกันสังคมมาตั้งแต่ปี38นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแต่ตอนนี้ผมอายุ43ครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้ผม ไม่ได้ทราบว่า ถ้าจะส่งไปอีกถ้าจะรับบำเหน็จบำนาญอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ค่ะอยากได้บำเหน็จหรือบำนาญล่ะคะ
ต้องเป็นบำนาญนะครับ
อยากได้บำนาญ
ตอนนี้เป็นมาตรา39อยู่ถูกต้องไหมคะ
ครับ ครับครับครับ
ส่ง432 บาทปัจจุบันเหลือ336 บาทเนี่ยยังส่งอยู่ใช่ไหมคะ
ครับส่งมาตลอดครับ
ส่งไปเรื่อยๆเลยค่ะจนกระทั่งถึงปี57ถ้าอยากจะได้บำนาญเนี่ยค่อยไปเช็คอีกทีว่าครบ180
ค่ะ
เดือนหรือยังนะคะ
อืมอืมครับครับ
ค่ะเพราะว่าตอนนี้เพิ่งจะอายุ43 เองเนี่ยส่งต่อไปเรื่อยๆเพราะว่า43นี่อาจจะกลับเข้าทำงานในมาตรา33ก็ได้
ครับ ครับ
แบบมีนายจ้างเนี่ยนะคะแต่ไม่ต้องห่วงถ้ากลับเข้ามาเป็นมาตรา33ไอ้เงินตรงนี้ก็ไปต่อยอดกับ39ที่ทางคุณ
อ่า อืม
สมปองส่งมาเนี่ยแหละค่ะ
สมปอง ค่ะ
ค่ะ
ครับครับครับ
ครับ
ครับครับเดี๋ยวขอรบกวนอีกแป๊บนึงพอดีเพื่อนเขา
เชิญค่ะเชิญ
เชิญครับ
พอดีเพื่อนที่เขามีอายุประมาณสัก53 54นะครับ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเขา มาทำอยู่ได้ประมาณ20 กว่าปีแล้วนะครับ
ส่งเงินสมทบมีนายจ้างไหมคะ
มีครับผมก็ส่งมีนายจ้างนะครับ
อ๋อเป็นมาตรา 33ตามทั้งคู่
อ๋อมาตรา 33
ค่ะ
ครับ
อาจารย์ตู่จะบอกว่าถ้าเราเนี่ยไม่เดือดร้อนจำเป็นมากเนี่ย รัฐบาลอยากให้รับบำนาญ
ครับ
อืม
ส่งไปเรื่อยๆนะคะถึงแม้ว่าจะเกิน55ถึงแม้ว่าจะเกิน180เดือนไปเนี่ยบำนาญมันก็เพิ่มขึ้น
อืม
ค่ะ
ใครทำบุญมากก็ได้บุญกุศลมากค่ะใครทำบุญน้อยก็ได้บุญ
อ่าครับ
ครับ
ตามที่ทำ
เอา
อ๋อ
หลักการ
นี่ครับครับครับ พอดีผมอยากจะสอบถามตรงนี้ครับว่าถ้าสมมติว่าส่งเกินไป55แล้วยังส่งต่อแล้วทีนี้ว่าไอ้
ค่ะ
เขาเรียกอะไรล่ะไอ้ที่
เงิน บำนาญจะเพิ่มไหม
อ่าครับครับ
ครับ
บำนาญเพิ่มทุกปี
บำนาญก็จะเพิ่มทุกปี
ค่ะ
ค่ะ
นะ
เพิ่มเยอะด้วยค่ะถ้าสมมุติว่าส่งอายุ55แล้วส่งต่อไปถึง60เนี่ยจะได้เพิ่มอีก
ครับ
ค่ะ
7.5% เยอะนะคะร้อยละ 7.5
ครับ เดี๋ยวเราจะมีกราฟิกขึ้นให้นะฮะขึ้นให้ว่า
ค่ะ
อ๋อ
สิทธิประโยชน์ในการที่จะรับบำเหน็จบำนาญเนี่ยนะครับแต่ละปีเนี่ยจะเพิ่มให้ 1.5% ทุกปี
ค่ะ ตอนนี้คุณสมปองดูทีวีอยู่ไหมคะ
ครับครับ
ดูอยู่ด้วยเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นเลยนี่เลยค่ะ
นี่ครับเนี่ยนะ
ถ้าอย่างที่อาจารย์ตูบอกเมื่อสักครู่นี้ถ้าคุณสมปองเนี่ยส่งเงินประกันสังคมสมทบมาประมาณสัก 20 ปีนะคะ
ฮะ
ก็จะได้รับเงิน 27.5% เงินบำนาญนะคะ ถ้าเกิดดูจากฐานเงินเดือนแล้วเนี่ย 15,000 บาทจะอยู่ที่เดือนละ 4,125 บาท
ครับ
เยอะนะคะ
อ๋อ
เยอะอันนี้รับทุกเดือนนะตลอดชีวิตฮะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้เป็นตัวเลขคร่าวๆนะคะ แต่ว่าต้องดูด้วยว่าคุณสมปองเนี่ยส่งทั้งหมดกี่ปีนะคะ
ครับ
ครับครับครับ
ก็เห็นไหมคะว่าถ้าหากว่าผู้ประกันตนรายหนึ่งเนี่ยออกจบจากมหาวิทยาลัยอายุ25เนี่ยทำงานไปอีกสัก30 ปีก็เป็นอายุ55ก็เท่ากับทำงานมา35 ปี
โอ้โหเดือนละ
ค่ะ
เห็นไหมคะ
7,500
เห็นไหมคะ
อันเนี้ยดิฉันกิ้งเห็นแล้วอาจารย์คะดิฉันเห็นว่าในอนาคตต้องเดือนละ 7,500 บาทแน่เลย
เป็นที่ได้แน่นอนไม่หวังใครเลี้ยงแล้วใช่ไหม
ครับคุณสมปองเข้าใจนะฮะ
เอาเข้าใจครับเข้าใจ
ครับแต่
ค่ะเห็นชัดเจนเลย
ว่าหลักการเนี่ยการที่จะรับบำเหน็จหรือบำนาญเนี่ยเรามีหลักการต้องอายุ
เกิน55ปี
เกิน55ปี
ค่ะ
ค่ะ
รับบำนาญเกิน55ปี
ค่ะ
นะฮะ
รับบำเหน็จก็ต้อง55ปีเหมือนกัน
ต้อง55 ปีเหมือนกัน
อืม
ถ้าไม่งั้นก็ยังรับไม่ได้เพราะถือว่ายังไม่ชรา
ครับ
ค่ะ
ค่ะเห็นไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตะกี้ไอ้เมื่อประมาณสัก3-4
ค่ะ
วันพอดีเพื่อนร่วมงานเขาถามว่าไอ้ที่เขาปี57เขาจะ อะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจเลย
อ๋อปี57ครบรอบ180 เดือนพอดี
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็จะได้ที่แถวแรกอะค่ะก็คือ18 ปีก็จะได้ที่
อืม
20% ของฐานค่าจ้าง
ครับ
ค่ะ
ถ้าส่งด้วยมาตรา39ก็มีฐานค่าจ้างอยู่ที่ 4,800 แต่ถ้าหากว่าคุณสมปองส่งจากฐานค่าจ้าง 15,000 20% ก็
ครับ ครับ ตามมาตรา33มีนายจ้าง
ค่ะ
นะครับก็จะได้เยอะหน่อย
3,000บาท 3,000 บาท
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็จะเยอะทีเดียวก็ 3,000 บาท
แต่ถ้าส่งไปเรื่อยๆก็จะได้เยอะมากขึ้นไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ายังทำงานไหว ทั้งคุณสมปองด้วยทั้งเพื่อนที่ฝากถามด้วยเนี่ย ส่งต่อไปเรื่อยๆจะดีกว่านะคะ
ค่ะ
ครับ
ครับครับครับ
ค่ะถ้า
ค่
ครับผม
เรายัง
ะ
ครับครับผมครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
กรณีของคุณสมปองอายุ 43นะครับก็
ค่ะ
ถ้าจะให้ครบ55มีเวลาส่งอีกเยอะ
ส่งอีกเยอะ
มีเวลาส่งอีก
โอ้โฮ
ได้บำนาญเยอะ
เยอะ ครับ
เยอะ
<laughs> ค่ะ
ดิฉันตกเลข <chuckles>
เพราะหลายคนยังสงสัยว่าเพราะจะรับบำเหน็จบำนาญแต่ตัวเองเนี่ยอายุยังไม่ครบไง
ไม่ถึง
ยังไม่ครบ
อายุไม่ครบ55จริงๆมันต้องครบ55ปี
อืม ค่ะ
อย่าไปคิดมากเลยค่ะถ้าเกิดว่าอายุยังน้อยแล้วยังมีกำลังพอที่จะอยู่ส่งประกันสังคมได้ส่งไปเถอะค่ะ
ครับ อืม
เพราะแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยมันได้ผลประโยชน์ตอบแทนกลับมาตอนบำนาญเนี่ย
ครับ
1.5 เนี่ยมันเยอะค่ะเพราะว่าเราได้รับตลอดชีวิตถ้า
ค่ะ
ฮะ
เป็นบำนาญแล้วการที่ปัจจุบันเนี่ยการที่เราสูงอายุไปแล้วเนี่ยเราดูแลตัวเองได้เนี่ยไม่เป็นภาระกับลูกหลานเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่าเป็นประชากรที่มีคุณภาพนะแล้วก็การที่เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีก็มีสมองมีสติปัญญามีกำลังกายกำลังใจก็กลายเป็นเรียกว่าเป็นแหล่งคลังสมองเป็นทรัพยากรที่มีค่าของประเทศนะคะเพราะฉะนั้นระบบประกันสังคมเนี่ยออกแบบไว้แล้วอยากให้ทุกคนเนี่ยยืนหยัดพึ่งตัวเองได้ด้วยสิทธิ์ของตัวเองตอนเรามีเรี่ยวมีแรงเราก็ออมเอาไว้พอ
อืม ค่ะ
ครับ
ตอนเราชราภาพเนี่ยรัฐก็ดูแลเพราะว่าการลงทุนกับประกันสังคมนั้นเป็นการลงทุนที่ดีที่สุดเนื่องจากมันไม่มีกำไรเกิดขึ้นเนื่องจากเป็นของรัฐบาล
ครับ
ค่ะ
รัฐบาลต้องการจะดูแลพวกคุณมีแต่คุ้มคุ้มคุ้ม
ครับ
นะคะดีดีดีหมดนะคะ
ครับครับแล้ว
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ก็ประเด็นเรื่องของเงินทดแทนการขาดรายได้ทั้งเนื่องจากการทำงานและไม่เนื่องจากการทำงานนะครับเราก็จะไปต่อนะครับเพราะว่ายังมีเรื่องที่จะต้องพูดคุยกันอีก
โอ้อีกหลายเรื่องเลย
หลายเรื่องนะครับ
ใช่ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ตู่นะคะพันตำรวจโทหญิงธิชลักษณ์ณรงค์วิทย์ที่ปรึกษาทางการพยาบาลสำนักงานประกันสังคมขอบคุณอาจารย์ตู่มากค่ะ
ขอบคุณมากครับ แล้วก็หมดเวลาของสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานแล้วครับเรา3คนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ